ผมป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับสาเหตุนี่ก็เกิดจากเป็นนิ่วในไตมีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมากช่วงที่เป็นนิ่วนี้มันทรมานมากๆนะครับเจ็บมากเจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะเจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับเข้าห้องผ่าตัดไปประมาณ10กว่าครั้งสวัสดีครับผมชื่อวิทยาเสหนาฏครับปัจจุบันอายุ65ปีอาชีพรับราชการบำนาญครับผมป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ สาเหตุนี่ก็เกิดจากเป็นนิ้วในไตมีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมากช่วงที่เป็นนิ้วนี้มันทรมานมากๆนะครับเจ็บมากเจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะเจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับเข้าห้องผ่าตัดไปประมาณ10บกว่าครั้งครับหลังจากที่ผ่าตัดสลายนิ้วแล้วมันเป็นความทรมานตรงที่ว่ามันจะมีสายยางที่สอดเข้าไปตามท่อปัสสาวะเอ่ยแล้วก็สายเลือดที่ระยงระยาง ข้าไปตามแขนนะครับตามแขนสองข้างแล้วจากนั้นก็ยังจะมีการาเจาะสายยางเข้าที่ขั้นหลังในสองข้างเลยซึ่งตัวน,นั้นเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวเลยฮะเพราะว่าจะมีสายระยงระยางอะไรไปหมดมันเป็นภาพที่ไม่ไม่อยากจะให้ใครเจอเหตุการณ์ตรงนี้จริงๆเลยหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาหนึเดือนนะครับไตเราไม่ทำงานจากนั้นก็เลยมีอาการหน้ามืดนะครับ ค่าของเสียของไตขึ้นอย่างมากเมื่อมาตรวจที่โรงพยาบาลจากนั้นก็เราฟอกเลือดอยู่ถึง4ปีฟอกเลือดดูโดยที่ไม่มีความหวังใ,ใดเลยว่าเอ๊ะอาการเราจะดีขึ้นหรือไม่เราจะได้เปลี่ยนไตหรือไม่ครับช่วงนั้นนะ่ะเหมือนกับว่าเรามีภาวะที่ตายทั้งเป็นแล้วละ่ะฟอกเลือดถึง4ปีจึงได้รับการปลูกถ่ายไตแรกๆที่เราผ่าตัดเเปลี่ยนไตมาเนะ่ยเราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จากที่หมอแนะนําทุกอย่างนะครับแต่ว่าค่าของเสียต่างๆนั้นเขาเรียกว่าค่า BUN k r e ิน,นะครับค่าของเสียไตนะ่ะอยู่ที่ประมาณ1.4 1.3อยู่ประมาณนี้ตลอดหลังจากที่ผมมาทราบว่าพิลภัณฑ์โปรตินนะ่ะมันคือสารอาหารบําบัดนะครับที่สามารถที่จะฟื้นฟูเซลลได้ผมก็เลยมาทดลองใช้โลรตินตัวนี้ดูก็ปรากฏว,ว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล ค่าของเสียก็คือสามารถที่จะลดลงได้จาก1.4 1.3มันเหลือมาที่1.1บางครั้งก็0.9ซึ่งผมดีใจมากขนาดหมอเขาทียังถามเลยว่าเอ๊ะคุณวิทยาไปทำอะไรมาเหรอครับถึงทำให้ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้จากนั้นผมก็ทานมาเรื่อยๆนะครับเพราะผมเห็นว่าทุกระบบในร่างกายถ้าเราสามารถที่จะรับสารอาหารจากโปรตีนเน่ยมันสามารถฟื้นฟูได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้นผมก็เลยไม่กังวลผมก็เลยทานทุกอย่างทุกตัวที่มันจะมีผลต่อสุขภาพและปัจจุบันถึงแม้จะอายุ65นะครับแต่ว่าผมสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยโดยการไปวิ่งจ็อกกิ้งและออกกำลังกายได้ถึงวันละ10กิโลนะครับผมลองทานแค่3เดือนเห็นผลชัดเจนผมจึงทานมาเรื่อยๆจนทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่ได้จนทุกวันนี้ ผมตัดสินใจซื้อผลิตินมาเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองและทำให้ผมมีสุขภาพดีทุกวันนี้นอกจากที่เราจะต้องสร้างสุขภาพด้วยตัวเองแล้วเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตินครับ